หอมผักอีเลิศคักค่ะ หน่วยแบบกำลังพอดีกินจ้ะพี่น้อง หอยนี่กินได้เมื่อโตค่ะ หอมหอม สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่มมื้อนี้นะคะ จะพาพี่น้องมากินแกงอ่อมหอยโข่งนาหนึ่งกิโลค่ะพี่น้องค่ะนี่งามๆเลยค่ะใส่ผักอีเลิศหอมๆค่ะพี่น้องแล้วก็จะมีนี่แจ่วตำมือคือเก่าค่ะพริกกระเทียมง่ายๆค่ะพี่น้องผักมื้อนี้นะคะ ก็จะมีผักอีเลิศค่ะแล้วก็ผักพายแล้วก็ผักสลัดแล้วก็นี่มะเขือเปราะค่ะสองหน่วยกินกับข้าวเหนียวค่ะ พี่น้องค่ะมาค่ะมากินนำกันแซ่บๆค่ะ อ่อมหอยโข่งนาเนาะค่ะเนาะ หอยนานั่นล่ะซื้อมากิโลนึงค่ะเป็นไซส์แบบพอดีอ่อมพอดีแกงกินค่ะพี่น้องไซส์เล็ก มื้อนี้มาผู้เดียวจ้าน้องเพิ่นบ่ได้กินนำ เพิ่นบ่อยากส่วนแล้วเพิ่นบ่กิน <laughs> มาเด้อจ้าเด้อ หอมผักอีเลิศคักค่ะ หน่วยแบบกำลังพอดีกินจ้าพี่น้อง หอยนี่กินได้เมื่อโตค่ะ หอมหอม อ่อมใส่ผักอีเลิศใส่ผักอีตู้ใส่ข้าวเบื่อ ให้น้ำมันข้นๆ แซ่บหลาย ตัวนี้ยาก หอมดีค่ะค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะเด้อกินข้าวแลงนำกันค่ะ วันนี้มาชายเดี่ยว สดน้ำก่อนค่ะ น้ำแบบข้นดีคักเลยค่ะพี่น้อง มีน้ำไม่สดบ่น้องบัดนี้ แซ่บ ได้มามื้อวานค่ะสั่งมา หวานดีค่ะค่ะพี่น้อง พี่น้องได้หยังกินแลงเนาะ มาเลยจ้ะเด้อ คือน้ำกันแซ่บๆจ้ะ คำใหญ่ๆเลยจ้ะ ผักพาย นัวค่ะจ้ะพี่น้อง นัวแห้งจนแทบบ่มีน้ำเลย อืม งามๆเลยจ้ะตัวอ้วนๆเลย เอาไปตำกินกระแสบจ้ะพี่น้อง แต่นี่มันจะเป็นไซส์เล็กไซส์ออมไซส์แกงเอา กินนี่ก็คืออิ่มแรงเลยพี่น้องจ้ะคือเก่า หวานค่ะค่ะ อวบๆจ้ะ ตัวขาวๆอวบๆเลย คล้ายๆกันกับหอยเชอรี่เหรอคะ แต่ว่าอันนี้มันสิหวานกว่า แซ่บ ผักอีเลิศก็ยอดงามคักค่ะ
ไม่ถามคือ นัดเลยไม่ถาม
อืม
เอาเงินไผ่มายางแม่เจ้าไปให้เอาหวัด
ผักอีเลิศ
เอฟจะตามหุ้งมาเลยนะ
อ่อมหอยหอยโข่ง มามามากิน
เอาไหม ก็ได้หอยโข่ง
ซื้อมา กิโลหนึ่ง
ชื่อที่น่ะ
แมน หอยโข่งหอยหยังหอยกระต่ายนั่นบ่อันนั่นล่ะ
แซ่บแล้วเปิดเขากินได้
อืม ยาย
ไปขึ้นพักอีเลิศเถอะเนาะ
แกงใส่ผักอีเลิศ
ยายเมื่อกี้เนี่ยเป็นยัง ห้ามเขาเมื่อกี้แกงหอยนะป้า
มันบ่กินส่วนมันแล้ว
ก็กระต่ายนี่มันแซ่บอ่อนหวาน
แมน หวานหวานกรอบ
เออหอยอันนี้นะมันอึด
นี่จ้ะพี่น้อง
ก็น่าเยอะคนนี่ โอ้ถ้ามากกินหอยก็กินเนาะ เอาคือ จะต้มเนื้อกันนะหั่นดูกระดูกกระดูก วันนี้วันอังคาร
หน่วยใหญ่แห้ง
ต้มกินขึ้นน้ำเหลืองๆคือมันมีรสชาติอย่างเงี้ย
อันคักจ้ะ
แค่ลูกโป่งทองหน่อยเลย ที่จะปลายไปตัดไม้งาน เกาะได้สองหน่วยมันโง่ป้อนจะเจอ
น้ำ
เป็นไงมันบ่เห็นเกือบแก่
คนแห้งพี่น้อง
ไม้พดานตัดไม้อ่อนๆไม้พัน
อืม
ที่มี
หมูจ้ะ
ถึงเทิงเฮาไปเห็นมัน ใคร
ยกไปลวงแม่ดอกมันหน่อย
ค่อยเอาแล้วหน่อยหนึ่ง
อย่างเองหน่อย
เอาหน่อยไหม ก็ค่อยมัดเกี่ยวจะก็เอา แล้วก็โมงก็จะได้เธอตัวนั้นเอาบ่เห็นมันตัวนั้น เนาะ มันอุ่นต้องได้ขึ้นเอา
กินได้เมื่อโตจ้ะ
เย็บมองอัน ต่อต่อผมยังกระแปดนี่มากัดไกลๆอยู่โอ้ย ตัวน้ำ
มันสิมีบางตัวแต่ว่ามันออกยากเนี่ยพี่น้อง
มาจะให้พอกันหอมนั่นแหละโมกเขาโบกจังเลย
อันท่วมหนึ่ง
เออ หมอตัวยาวมาจะชวนพอกจ้อยก็หอมตัวยาวเลยหน่อยเอาเลยยังเอาผมจ้างมาแคนดอกนั่นนะ โอ้นี่มีแต่มึงโบกบอมสองหน่อย พักเออ ข้าวข้าวนี่จะกินอย่างแรงนี่ทำไมมาเป็นนี่โอ้ เมื่อเช้าเราก็ซื้อ
แต่ละคนหนูส่วนถ่ายคลิปนำบ่มีผู้ใดกล้าเข้ากล้อง <laughs> เขาเจ้าอาย
จักแนวกินในตลาดก็คอยนะ คือจะงอกที่เล็กก็อุ้มที่ค้า
ก็สิแบ่งไว้ให้เขากินเขาพี่น้อง
ต้มหลายน้ำข้าวหลายน้ำเขาจะกิน
พ่อแม่ก็
มันเป็นเสียบกิน
อืม จักสิกินยังไปเฮ็ดเบิ่งในตลาดก็บ่จักความซื้อ เมื่อเช้านะคะก็ซื้อส้มปลาน้อยมากินเค็มมาเลยนั่น แล้วก็คือบ่เค็ม
เด้อ
ส้มป่าในตลาด เค็มเค็มเค็ม บ่ไหววะ
มันเดินมันเจียมเจียแซวโดแอน
ค่อยไปว่าในคำแล้วแฟนเติร์ดอยู่ตลาดบ่มีหยังเลยบ่เว้
ไม่ใช่
คือบ่ลงลงตลาดอันนั้นเทศบาล
โตขาวงามคักค่ะนี่
ค่อยไปจน น้อยลงเลยมันบ่มีวันจันทร์วัน
หายวันจันทร์มึง
บ่มีหยังค่อยไปนั้น คนจนบ่มีแหละยังแต่พวกแม่ค้านังหันหน้าคือกันเดี๋ยวเบิ่งตลาดกับแฟนเติร์ดอยู่
ก็ยังไง
บ่ไปดอก
แกงใส่ปลาแดกแหน่จักหน่อยจ้ะให้มันนัว
บ่แวดอกแวก็บ่ได้
แซ่บ
จะเบิ้ลกันเจ๊เทียงอย่างนี้
เออค่อยข้าวไปแต่ละเธอบ่ได้ที่เธอยังเกิดขามหมดเราหมดแต่เฮิงแล้วมึงกลายไปเจ้าบ่ซื้อไว้ซื้อห้อยวันนี้ก็บ่เป็นหยังว่าว่ะ
มันก็เจี๊ยบหลอกเลยเจ๊แล้ว
อืม
อืม
เฮาเพิ่นลืมมาบ่หมดดอกเนาะว่าขากลับมาบ่มีหยังแฟนเติร์ด
อันนี้
อืมเขาขายบ่แพง มันก็พอซื้อกิน
อืม
เจี๊ยโตก็เลยหรอ
ออกมาเป็นโตเลย
ปวด
พี่มันก็กินได้ หวาน นี่พี่น้องหนูตัดก้นมันอยู่เด้แต่ว่ามันแบบมันดูดบ่ได้ดูดบ่ออกคือเก่า <laughs> บ่เป็นหยังจ้ะ สิออกบ่ ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ บ่ได้อีหลีค่ะพี่น้อง นัวคัก เริ่มมืดแล้วค่ะ จำน้ำมันเนี่ย อืมยุงค่ะ ยังห่อนๆอยู่ดิพี่น้อง กำลังแสบเลย จำเลย ออกมาแบบเป็นโตแล้วจ้ะ กินได้แล้ว แซ่บคัก นัว หน่วยมันน้อยมันก็ใหญ่สมหน่วยอยู่เด้พี่น้องค่ะ นี่ แซ่บหลาย สดน้ำจากบาทก่อนค่ะ อืม ถือฟ้าหอย อืม นั่นแหละค่ะพี่น้องอิ่มแล้วค่ะ อิ่มคักเลยมื้อนี้เจริญอาหารคัก กินแนวอันบ้านๆแนวกินบ้านๆเฮาก็แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ แกงอ่อมหอยโข่งนาเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆหวานๆกรอบๆนั่นแหละค่ะพี่น้องคะอิ่มแล้วค่ะบัดทีนี้ เดี๋ยวสิขอปิดคลิปส่ำนี้เด้อค่ะเด้อจังใดก็ฝากพี่น้องนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแน่เด้อค่ะเด้อพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณค่ะ